สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้คือช่องของ Pupe Signature นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามเก่านะคะ และผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ของปูเป้เป็นคลิปแรก ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กล่าวสวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทอง เฮงๆทำมาค้าขายก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะคะ ครอบครัวก็อยู่ดีมีสุขกินดีอยู่ดีกันนะคะ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะคะ ด้วยอำนาจบุญของพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึงพลานุภาพของยันต์เกราะเพชรนะคะ ไม่ทราบว่ามีท่านใดที่กำลังใช้ยันต์เกราะเพชรอยู่ไหมคะ ปูเป้อะได้ไปเจอมาโดยบังเอิญนะคะสำหรับ ยันต์เกราะเพชรนะคะ ตอน ประมาณเมื่อประมาณ 5 วันก่อนนะคะปูเป้ได้ไปแผงหนังสือนะ ไปธนาคารแล้วบังเอิญว่าไปอ่านหนังสือเล่นๆนะคะ แล้วตรงแผงหนังสือน่ะจะมี วัตถุมงคลที่เป็นยันต์เกราะเพชร ซึ่งปูเป้อะ กระวนกระวายยังไงก็ไม่รู้นะอยากจะหยิบขึ้นมานะคะ อยากจะศึกษาแล้วก็ นำมาบูชา ซึ่งปูเป้นั้นน่ะได้ทราบมาเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่ายันต์เกราะเพชรมีพลานุภาพมากทางด้านคงกระพันแคล้วคลาดนะคะสำหรับผู้ที่ออกรบในสมัยก่อนมักจะสักยันต์เกราะเพชรเอาไว้นะคะ ต้นตำรับเดิมมันจะเป็นของหลวงพ่อปานใช่ไหมคะ แต่ยันต์เกราะเพชรนี้นะคะ ของปูเป้นั้นที่ได้บูชามาน่ะเป็นของพระครูวินัยนะคะ พระครูประหลัดวินัยอุตตโมนะคะ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวันนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งปูเป้สนใจมาก ปูเป้ก็เลยลอง นำมาบูชานะคะ ข้างในนี้นะคะ จะมีผ้ายันต์เกราะเพชร ปูเป้น่ะเอาออกมาแล้ว เอาออกมาเสกแล้วนะคะ ก็จะมีคาถาเสกอยู่ คาถาที่สวดง่ายๆที่เราใช้ก็คือ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชานั่นเองนะคะสำหรับการปลุกเสก ยันต์เกราะเพชรนี้นะคะ เดี๋ยวปูเป้จะบอกว่าปูเป้อะเจออะไรนะคะ เจออะไรมานะ กับยันต์เกราะเพชรที่ได้บูชามานี้ สวยงามนะคะ อักขระชัดเจน ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มี มีเป็นตะกรุดนะ เดี๋ยวปูเป้แงะก่อนแงะยากมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นตะกรุดยันเกราะเพชร กล้องไม่จับโฟกัสให้หน่อยเหอะนี่นะคะ นี่ เป็นตะกรุดยันเกราะเพชรนะคะ แต่ปูเป้ไม่แขวนนะคะไม่อนุญาตขึ้นคอค่ะ เพราะว่ายันเกราะเพชรของพระครูประหลัดวินัยนะคะลงด้านคงกระพันแคล้วคลาดมานะคะ พลังขอพลานุภาพของ ตะกรุดยันเกราะเพชรของพระครูประหลัดวินัยลง คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดแล้วก็มหาลาภมานะคะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น ยันเกราะเพชรรุ่นมหาลาภนะคะ เป็นยันเกราะเพชรรุ่นมหาลาภซึ่งปูเป้นำมาปลุกเสกแล้ว เอ้ยไม่ใช่เขาไม่เรียกปลุกเสกหรอกเขาเรียกว่ามาลง ใช้คาถากำกับเพิ่มความเข้มขลังให้กับวัตถุมงคลที่เราบูชามานะคะ แล้วก็ ขอหวยค่ะลองทดสอบดูปูเป้ลองทดสอบปูเป้ชอบลองของนะไม่ดีนะคะไม่ดีนิสัยไม่ดีชอบมาลองของกับ ของที่เขามีครูอยู่แล้วอ่ะไม่สมควรไปลองของให้มันมากนักนะอย่าอวดอุตริมากกันนะคะทีเนี้ยปูเป้ก็อยากจะลองว่าพลานุภาพของตะกรุดยันเกราะเพชรนั้น สามารถทำให้เราถูกหวยได้ไหมปูเป้ก็ท่องอิติปิโสนะคะแล้วก็มีคาถายันเกราะเพชรนะคะกำกับ นะคะ แล้วก็ท่องท่องท่องไปแล้วก็สวดขอพลังพลานุภาพของยันเกราะเพชรนี้นะคะปูเป้กำลังเก็บยันเกราะเพชรของ พระครูประหลัดวินัยนะคะ อุตตโมนะคะของวัดเวฬุวันเจ้าวาดวัดเวฬุวันนี้นะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะขอให้ปูเป้นั้นถูกหวยนะคะ นี่ พอวันหวยออกก็ลุ้นจนตัวโก่งเลยนะคะว่าจะใช้ได้ผลสำเร็จไหมนะคะปรากฏว่าปูเป้ถูก2ตัวบนนะคะได้มานิดหน่อยได้ค่ะถูกหวยจริงๆได้มานิดหน่อยโอ้สาธุ สาธุสาธุนะคะศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะเอาละค่ะปูเป้ก็จะบอกว่าวิธีการใช้ยันเกราะเพชรนั้นน่ะก็ให้ท่องบทคาถาอิติปิโสนะคะสำหรับใช้เป่า ยันเกราะเพชรนะคะแล้วก็จะมีถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่า ของอ่ะ จะเป็นยังไงให้ท่องอิติปิโสถอยหลังได้เลยค่ะรับรองนะคะประสบการณ์ตื่นเต้นจะมาเกิดกับเพื่อนๆแน่นอนค่ะยังไงก็ตามนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้ ขอบคุณค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ